สวัสดีครับ สวัสดีน้องทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการเด็กติดเลข อี พี นี้นะครับน้องๆก็จะเจอกับพี่ภูมินะครับ โจทย์ในวันนี้นะครับที่พี่หยิบมาเนี่ยจะเป็นบทของเลขยกกำลังครับน้องๆ แต่ขอเอาใจน้องๆสายแข่งขันนิดนึงแล้วกันนะครับ จะเป็นแนวโจทย์นะครับเลขยกกำลังที่ออกในข้อสอบแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นสนามสพท ไอ เจ เอส โอ หรือว่าสอวนนะครับนะหรือสนามสอบแข่งขันอื่นๆนะครับแนวๆนี้เขาก็เขาก็ออกนะครับ และใครนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบม สาม สอบเข้าม สี่ บางโรงเรียนนะ โดยเฉพาะโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยโจทย์แนวนี้ก็ออกเช่นกันนะครับ โจทย์ในวันนี้นะครับจะยากง่ายแค่ไหนแล้วก็มีเทคนิคตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยดีกว่าครับน้องๆจะได้ไม่เสียเวลา มาทุกคนจ๋าเขาบอกว่าครับหกกำลัง x เนี่ยนะครับนะเท่ากับสามกำลัง y และเท่ากับสองกำลัง z เท่ากับรูทห้าใช่ไหม และนะครับ a ของเรานะครับคือเศษส่วนคือ yz บวก ห้า xz ลบ xy หารด้วย xyz อยากรู้ว่าครับรูทห้ากำลัง a มีค่าเท่ากับเท่าใด ถามง่ายเนาะถามแค่รูทห้ากำลัง a เองอะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่น้อง การที่น้องจะรู้ได้ว่ารูทห้ากำลัง a เป็นเท่าไหร่เนี่ยน้องก็ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า a เป็นใครจริงปะ a อยู่ไหนอะ รู้จักไหม a คือใคร นี่อยู่นี่ถูกไหมครับนะ a อยู่นี่ถูกไหมครับ แล้ว a อ่ะมันเป็นเศษส่วนอ่ะดูรุงรังรุงรังถูกไหมครับนะดูรกเหลือเกินเนี่ยเป็นไง yz บวก ห้า xz ลบ xy แล้วหารด้วย xyz น้องมันดูยากอ่ะเศษส่วนตัวนี้มันดูยากจริงไหมครับน้องครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับตัวนี้เราต้องจัดให้มันง่ายก่อนการจัดให้มันง่ายน้องดูง่ายๆ ตัวเศษตัวนี้นะครับมันบวกลบกันอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันบวกลบกันอยู่แบบนี้แยกได้ไหมแยกได้นะตัวนี้สามารถแยกได้นะและแยกออกมาเป็นกี่ก้อนเนี่ยสามก้อนจริงปะ แยกออกมาเป็นสามก้อนสามก้อนที่ว่ามีอะไรบ้าง A ของเราจะเท่ากับ มีก้อนหน้าก้อนกลางแล้วก็ก้อนหลัง ก้อนหน้าก็คือ yz หารด้วย xyz ก้อนกลางก็คือ ห้า xz หารด้วย xyz และก้อนหลังก็คือ xy หารด้วย xyz โอเค แค่นี้เองพอแยกเป็นสามก้อนปุ๊บนะครับแต่ละก้อนมันจะมีตัวตัดได้เกิดความสวยงามขึ้นจริงป่ะนี่ไง ก้อนแรกก่อนเลยนะ yz ตัด yz หายไหมหาย xz ตัด xz ข้างล่างหายไหมก็หาย xy ตัด xy ข้างล่างหายไหมก็หายเพราะฉะนั้น a ของเราจึงเท่ากับใคร จึ๊บจึ๊บแล้วก็จึ๊บน้องก้อนแรกอ่ะเหลือแค่หนึ่งส่วน x ก้อนหลังเนี่ยกลายเป็นห้าส่วน y โทษก้อนกลางตรงนี้ถูกไหมครับน้องครับและก้อนหลังนะครับก็คือหนึ่งส่วน z จริงป่ะ ได้เด้อได้เด้อดูง่ายขึ้นไหมดูง่ายขึ้นดูหล่อขึ้นเยอะเลยอะครับนะสำหรับ a จริงป่ะน้องนั่นก็แสดงว่าครับรูทห้ากำลัง a ของน้องเนี่ยสิ่งที่เขากำลังถามเราอยู่นะครับ มันก็คือใคร ถามง่ายมากเลยอ่ะมันก็คือรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x บวกกับห้าส่วน y แล้วลบด้วยหนึ่งส่วน z จริงไหม หนูจ๋า การที่น้องจะหาก้อนนี้ออกมาได้เนี่ย น้องก็ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x เป็นใคร รูทห้ากำลังห้าส่วน y อ่ะเป็นใคร และรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน z เป็นใครจริงไหม หาจากไหนอ่ะ ก็หาจากสิ่งที่โจทย์เขาให้มา เขาให้อะไรมา เขาให้มาว่าสี่ก้อนนี้นะครับ มันเท่ากัน หกกำลัง x เท่ากับสามกำลัง y เท่ากับสองกำลัง z เท่ากับรูทห้า สี่ตัวนี้มันเท่ากันจริงปะถามคำนะ พี่สามารถพูดได้ไหมว่าหกกำลัง x เท่ากับรูทห้า พูดได้ถูกไหมครับสามกำลัง y เท่ากับรูทห้าก็พูดได้สองกำลัง z เท่ากับรูทห้าก็พูดได้ ถ้าอย่างนั้นถ้าพูดได้นะครับ น้อง ขอมาเขียนข้างๆแล้วกันนะคะ ก็สามารถอ้างได้ครับว่าจุ๊บหกกำลัง x นะ จะเท่ากับรูทห้า สามกำลัง y นะ ก็จะเท่ากับรูทห้า และนะครับสองกำลัง z นะ ก็จะเท่ากับรูทห้านั่นเอง น้อง นี่อ่าได้แล้ว ทีนี้เราบอกว่าเราอยากได้รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x อ่ะพี่ภูมิรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x หาจากไหน ก็ต้องหาจากสมการแรกแน่ๆทุกคนครับ เรารู้ว่าหกกำลัง x เท่ากับรูทห้า อยากได้รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x ทำไง ก็ยกกำลังหนึ่งส่วน x ทั้งสองฝั่งแค่นี้เองถูกต้องไหมครับ เราก็แค่ครับยกกำลังหนึ่งส่วน x ทั้งสองฝั่ง น้องหกกำลัง x กับรูทห้าเนี่ย เฉยไว้ก่อนนะ เราก็แค่ยกกำลังหนึ่งส่วน x ทั้งสองฝั่งชี้มิ พอน้องยกกำลังหนึ่งส่วน x ทั้งสองฝั่งนะครับทุกคนครับซ้ายมือกลายเป็นใครครับหกกำลัง x ซ้อนด้วยหนึ่งส่วน x กำลังที่มันซ้อนกันสามารถจับกำลังคูณกันได้ x คูณกันหนึ่งส่วน x x ตัด x หายจริงไหม x ตัด x หายจะเหลือแค่หนึ่ง หกกำลังหนึ่งก็จะได้ได้หกนั่นเองซ้ายมือเป็นหกขวามือเป็นรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x น้องครับสมบัติตัวนี้นะครับนะสำหรับกำลังที่มันซ้อนกันเนี่ยน้องน้องต้องรู้ว่ากำลังที่มันซ้อนกันสามารถจับกำลังคูณกันได้ถูกไหมอันนี้ทวนไว้นิดนึงแล้วกันนะ เผื่อใครยังไม่ได้ทวนมานะครับ a กำลัง m ซ้อนด้วยกำลัง n มันจะเท่ากับ a กำลัง m คูณด้วยคูณด้วย n จริงไหมคะ ตัวนี้เราได้ออกมาแล้วครับ มาแล้วตัวแรกครับ รูทห้านะครับกำลังหนึ่งส่วน x ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับหกนั่นเองมาแล้วคราวนี้ต่อมาตัวนี้บ้าง น้องสามกำลัง y อ่ะมันเท่ากับรูทห้า สามกำลัง y เท่ากับรูทห้าอยากได้รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน y ทำยังไงอะคะก็ยกกำลังหนึ่งส่วน y ทั้งสองฝั่งซะสิ ยกกำลังหนึ่งส่วน y ทั้งสองฝั่งยูฮูใครครับเนี่ย ขวามือไม่มีปัญหาเขียนก่อนเลยก็ได้มันก็คือรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน y เท่ากับใคร ซ้ายมือตัวนี้นะครับสามกำลัง y ซ้อนด้วยหนึ่งส่วน y กำลังที่ซ้อนกันจับกำลังคูณกัน y คูณกันหนึ่งส่วน y y ตัด y หายเหลือแค่หนึ่ง สามกำลังหนึ่งก็ได้ได้สามนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน y จะมีค่าเท่ากับเท่ากับสามครับคราวนี้ต่อมาครับบรรทัดสุดท้ายของเราครับสองกำลัง z เท่ากับรูทห้าอยากได้รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน z น้อง ก็แค่ยก ยกกำลังหนึ่งส่วน z ทั้งสองฝั่ง แค่นี้เองยกกำลังปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ขวามือตัวนี้ก็จะกลายเป็นรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน z ทันทีใช่ไหม ถูกไหม แล้วซ้ายมืออ่ะ ซ้ายมือบอกพี่ภูมิหน่อย กำลังที่มันซ้อนกันก็ตัดกันได้เหมือนเดิมครับสุดท้ายแล้วจะเหลือแค่สองกำลังหนึ่งก็คือสองนั่นเองครับมาแล้วครับน้องรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x ก็รู้แล้วรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน y ก็รู้แล้วรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน z ก็รู้แล้วโจทย์อยากได้รูทห้ากำลัง a ครับรูทห้ากำลัง a ของน้องเนี่ยนะครับมันคือใครนะ รูทห้ากำลัง a มันคือรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x บวกกับห้าส่วน y แล้วลบด้วยหนึ่งส่วน z ทุกคน รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x อะเรารู้ใช่ไหมแต่รูทห้ากำลังห้าส่วน y ตัวนี้เรารู้ไหม ตอนนี้ที่เรารู้อะเรารู้แค่รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน y ใช่ปะ ทำยังไงให้ตัวนี้จากหนึ่งส่วน y กลายเป็นห้าส่วน y ให้ได้ ก็ยกกำลังห้าซะสิ ถูกไหมครับน้องก็แค่ซ้อนด้วยซ้อนด้วยกำลังห้าหรือยกกำลังห้าทั้งสองฝั่งนั่นเอง กำลังที่ซ้อนกันจับกำลังคูณกันหนึ่งส่วน y คูณห้าก็ได้เป็นห้าส่วน y เพราะฉะนั้นนะครับมันจึงกลายเป็นรูทห้ากำลังห้าส่วน y จะเท่ากับสามกำลังห้าครับ ทุกคนครับมาครบหมดแล้วนะครับเพราะรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน z หนูก็รู้แล้วว่ามันเป็นสองจริงไหมครับและไอ้ก้อนนี้นะครับมันเกิดจากอะไรนะครับก็ง่ายๆเลยครับ มันจะเกิดจากการที่น้องนะครับจับ รูทห้าครับกำลังหนึ่งส่วน x คูณกับรูทห้ากำลังห้าส่วน y หลังจากนั้นหารด้วยรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน z ครับ มายังไงอ่ะพี่ภูมิ ก็รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x กับรูทห้ากำลังห้าส่วน y เนี่ยถามคำฐานเหมือนกันไหมฐานเหมือนกันคูณกันกำลังก็จับบวกกันก็กลายเป็นหนึ่งส่วน x บวกห้าส่วน y หลังจากนั้นครับฐานเหมือนกันหารกันกำลังก็จับลบกันสุดท้ายจะกลายเป็นรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x บวกห้าส่วน y และลบด้วยหนึ่งส่วน z แค่นี้เองครับน้อง ตัวนี้นะครับ a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n เนี่ยฐานเหมือนกันคูณกันกำลังก็จับบวกกันจริงไหม a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n แบบนี้เนี่ยฐานเหมือนกันหารกันกำลังก็จับลบกันถูกต้องไหม เลขชี้กำลังของตัวเศษลบด้วยเลขชี้กำลังของตัวส่วนแค่นี้เอง แต่ละตัวแทนค่าได้ยังแทนได้แล้วเนี่ย รูทห้ากำลังหนึ่งส่วน x คือใครหกแทนได้ รูทห้ากำลังห้าส่วน y ตัวนี้เราก็รู้แล้วถูกไหมครับว่ามันเท่ากับสามกำลังห้าก็แทนได้และสุดท้ายครับรูทห้ากำลังหนึ่งส่วน z ตัวนี้น้องก็สามารถแทนได้ว่ามันคือมันคือสองครับแทนลงไปครับก็จบแล้วครับปึ๊บตัวนี้คือหกคูณอยู่กับสามกำลังห้าหารด้วยสอง สองจะตัดกับหกได้สาม สามตัวนี้คือสามกำลังหนึ่ง สามกำลังหนึ่งคูณสามกำลังห้าได้สามกำลังหกคิดเลขอีกนิดหนึ่งสามกำลังหกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าใครจำได้ก็ดีนะครับสามกำลังหกตัวนี้คือเจ็ดสองเก้าแต่ถ้าเกิดจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเรามองง่ายๆครับสามกำลังหกคือสามกำลังสองคูณสามกำลังสองแล้วก็คูณกับสามกำลังสอง สามกำลังสองคือเก้า เก้าคูณเก้าคูณเก้า เก้าคูณกันสามตัวครับเอาเก้าคูณเก้าก่อนได้แปดเอ็ด แปดเอ็ดคูณเก้าอีกทีได้เจ็ดสองเก้าเพราะฉะนั้นนะครับนะสามกำลังหกของหนูก็คือเจ็ดสองเก้าจบเป็นที่เรียบร้อยเก็บแต้มได้สำหรับข้อสอบสพฐข้อนี้ครับจดให้เสร็จก่อน ง่ายไหมไม่ยากนะตัวนี้ไม่ยากนะครับนะเจอแนวแนวนี้เจอบ่อยมากนะครับนะเจอแนวแนวนี้ในข้อสอบก็ทำได้แล้วนะครับโอเคนะครับได้เนาะตัวนี้ก็จดครับจดให้เสร็จก่อนนะครับนะเป็นไงกันบ้างครับน้องๆครับสำหรับข้อนี้นะครับน้องจะเห็นว่าข้อนี้จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ยากนะครับโจทย์แนวๆนี้ไม่ได้ยากนะครับเป็นโจทย์เก็บแต้มได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญถ้าเกิดเราไปเจอโจทย์แนวๆนี้ในข้อสอบทำได้ไหมทำได้แน่ๆถูกไหมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับที่ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับและที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและกด Subscribe ช่อง YouTube ของ We By The Brain ของพวกพี่ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มี อี พี ถัดๆไปนะครับรายการของพวกพี่ก็จะได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้พวกพี่ด้วยนะครับนะว่าอยากจะให้พวกพี่เอาข้อสอบสนามไหนนะครับมาติวให้หรือว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับก็ฝากให้น้องๆคอมเมนต์ให้พวกพี่ด้วยนะครับวันนี้ของพี่ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้น้องโชคดีสวัสดีครับน้องๆทุกคนบ๊ายบาย
คอร์สคณิตศาสตร์มต้นปูพื้นฐานคณิตศาสตร์เพื่อต่อยอดสู่ระดับชั้นมปลาย เนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคที่เปลี่ยนโจทย์ยากให้เป็นโจทย์ง่ายในสไตล์วี ตะลุยโจทย์หลากหลาย พร้อมพิชิตข้อสอบโรงเรียนชั้นนำและข้อสอบแข่งขัน สมัครเลยที่ we by the brain dot com และที่ วี ทุกสาขา